เดินจนสะดุดล้มมัวแต่มองเธอไม่มองทาง
เกิดอะไรขึ้นคะ อุ้ย โอ้
ใจนี่สะดุดรักรักมาตอกย้ำได้แต่สบตา
อะไรอะ ตัวอะไรอะ
มองไปก็อ่อนหวาน มองนานๆยิ่งเข้าที โอ้ยเซ็กซี่
เหยียบอะไรไป
สวยไม่สางเศร้า
ชนเป็นคุณตำรวจ
ใครในตำแหน่งนี้คิดไม่ออกเลยนอกเสียจากเธอ
ตายแล้ว งานเข้า
ลำเผลอใจไม่มั่นคงหลงละงมในว่า
โทษนะคะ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  เฮ้ย เอาละ แคบอีกแล้ว อุ้ย ไปได้ปะเนี่ย อุ้ย อุ้ย เอาสี่กันบ้างเหรอวะ ไปได้ปะเนี่ย แล้วมาจอดอะไรตรงนี้